สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda CRV นะคะ สองจุดศูนย์ G สอง Body ห้าแปดแปด เกียร์ออโต้ มี Airbag ABS นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม รถบ้านแท้นะคะ คันนี้ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถสวยสภาพนางฟ้านะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีมากๆเลยนะคะ รถใช้งานได้ปกตินะคะ ขับดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ทุกท่านสีสวยนะคะ เดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะคะ ยังเงาวิ้งแวบอยู่นะคะ สีดำนะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนด้วยนะคะทุกท่าน ภายในสวยๆเลยนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ คันหน้าคันหลังเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนค่ะ แม็กพร้อมยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ทรงดุๆหล่อๆเลยนะคะ ภาษีพรบนะคะ ปี หกหก นะคะ ใช้กันยาวแบบข้ามปีแล้วข้ามปีอีกเลยนะคะทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ เป็นเล่มบุคคลนะคะ พร้อมโอนได้เลยนะคะทุกท่าน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ Honda CRV คันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ารับชมรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมมุมไหนนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ